สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผม Nvapat วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม
สามสิบวิสามสิบวิ
Roblox กันอีกเช่นเคยนะวันนี้เรามาอยู่แบบ แบบอะไรบุญแหละเออช่างมัน เออนั่นแหละเออวันนี้ผมก็มาอยู่กับไอ้บูมไอ้ปุ๊กแล้วก็หัวหน้าแล้วก็ไอ้น็อตนะเออพอดีมีเวลาจำกัดเลยต้องพูดไปแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไม่รู้
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับโอเคไป
ไอ้เหี้ยเหลือแค่สิบปี
คือสิบสอง
อ๋อไอ้ที่มัน ที่ที่มัน
ซึ่งมันเป็น map แบบเอ่ออะไรไม่รู้นะซึ่งไอ้พวกพวกนี้มันก็เล่นไปก่อนแล้วนะคือผมเพิ่งเข้าได้นะเออซึ่งเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวแหละ
ที่มันกินเท็กซัสนะ ใช่ปะไอ้โลไอ้ที่มันไปกินเท็กซัสกับมึงปะ
เย้
เออที่ที่มันไปกินรอบแรก
โอ้
เฮ้ยอะไร
อะที่ไป
ไอ้เหี้ยมันเป็นผี
เนี่ย ไอ้เฮียน็อตเดอร์เปิดมากัดกูเป็นผีเลยเออ
เอ๊ะผีรุ่น ฮะ
ไม่ได้ไปอันนั้นไม่ได้ไป
ขอชิมหน่อยดิ มันผีมันยังไงวะ
ไอ้เหี้ยแล้วผีตัวมันเหี้ยเลย
ผีผีมุมมองมันไกลปะ
โอ้ยอ๋อเนี่ยที่ไอ้บูมบอก
ผี
อุ้ยสว่างจัดอะ
แม่งมองแทบไม่เห็นเลยโอ้โห
ผีแม่งสว่างจัด
เฮ้ยมันให้ทำอะไรอะไม่ให้ทำอะไร
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
อะไรนะ
บ้าง
กิน
ข้าว
เก็บกล้วยเก็บกล้วย
กล้วยเฮ้ยเฮ้ย
ข้าวมาชิมหน่อยดิ
กูกูก็ออกโอ้
ไม่ไม่ไอ้มุมมองมุมมองผีเป็นไงวะเนาะ
แบบมุมมองบนคนที่สามอ่ะ
เฮ้ยเล่นยังไงเล่นยังไง
โอ้ยเหี้ยยังโกง
อ๋อ
ไอ้พวกเล่นก่อนอะเล่นยังไง
โอ้ยังไงก็ ยังไงก็ไม่แปลกไอ้เหี้ย
เก็บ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 ของทำภารกิจทำภารกิจ
ด้วย
เอามาเกตให้ทำ
เก็บของ
มัน
อะไรกินกล้วย
เออ
มันทำภารกิจ
เออ
เออหากล้วยแล้วกินหากล้วย
จะกินมึงอ่ะ
กูเลยมันก็ต้อง
เอาเอา
เฮ้ยอะไร
หมดอ่ะ
เอาไอ้สัตว์คนแต่งตัวเป็นผี
เอาไอ้เหี้ยเพื่อนนี่หว่าไอ้สัส
ไปหมดเลยไอ้เหี้ย
ยัดได้ตกใจหมด คิดว่ากัด
กูคิด
ทุกคนเอาไม่
ไปหมด
กูคิดว่าผีอ่ะ
อยู่กับเรา
เลย
คิดว่าไอ้น็อตไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม อ๋อคุยกับ teacher แล้วก็กินกล้วยเออมาดีเยี่ย
เฮ้ยคุยเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยนั่นมาแล้ว
เอ้ยไอ้บ้าบ้าไอ้น็อตบ้าไปแล้ว
อร่อยไว้ที่อร่อยกว่าเนื้อ
ไอ้เหี้ยมันแดกหมา
บูม
เฮ้ยแดกมาเลยไอ้เหี้ย
เนื้อ ไอ้หน้าหล่อไอ้หน้าหล่อ
มันไม่มีแบบ cancel แบบยกเลิกเหรอไอ้
อะไรนะนั่นเหรอ ไอ้เหี้ย
เพื่อนนี่มันเนื้อเนื้อเพื่อนนี่มันอร่อยขนาดนี้เลยครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยเนื้อหมาไอ้แบบ
เฮ้ย
ยังไงผมกินกล้วยแล้ว
เดี๋ยวมา
มีเป้าหมายละ
เฮ้ยหยุดนะ
กูแฮกมาครับ
เฮ้ยน็อตเกิน เฮ้ยพวก
อ๋อมันว่าเขาสักลายอ๋อม
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อะไรนะ
อะไรอะ
เอาทำไมหน้ามืดตามัว
อะไรความสามารถอะไรเงี้ย
ออม
มีตะเกีย ชิมเลยว่าเขาชิมเลย
เฮ้ยใครใครใคร
ทำไมทำงั้น
เฮ้ย
เสียใจวะ
เฮ้ยอะไรวะมันตั้งจอมัว
ลองเดทดีกว่า เดทไม่ไหว
เออ
ใครอ่ะคุณฟุก
ไอ้ผมไอ้ยี่นอนนี่ไอ้ผมน่าไอ้
เฮ้ยไอ้บู ไอ้ดูไอ้บูมันอยู่มันมันอยู่ข้าง
ลองเลทอ่ะน้องชายน้องชายมาลองเลทเร็ว
แตกหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
อร่อยจริง
ไอ้เหี้ยเหนื่อยเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อยอ้าวเหนื่อย
ไอ้เหี้ยมันทำอีกแล้ว
สวัสดีคร ว
เอา
โอ้ยแต่ไม่ได้หมดเร็วจัด
เอา บางด้วย
ไอ้ผีเป็นไม่ได้เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีห้าสิบเองอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยดีได้แต่
อืมใจ
ไม่หนุกเลย
แม่งปกปกติก็วิ่งเร็วกว่าคนอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไม่หนุกเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยกูคุยกับครูครบแล้วกูหาอ๋อเหนื่อยเหนื่อย
เอ้ย คุยกับครูครบแล้วอ่ะ
เหนื่อยกูหลอนมาก
อืม
เออครบแล้วกูเหลือแค่กินกล้วยไปพัด
ฮะ
ไปดิไปดิ
อ๋อ
ยืนเออกูเจอมึงอะไปไหนแล้ว
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหน
ใครจะเออ
นี่แล้วนี่
เออเออ
นี่ หากล้วยหากล้วยหากล้วย
เฮียกูโดนไอ้น็อตตีมาเจ็บชิบหายเลย
เฮ้ย มียากูมียาทิ้งยาได้ไหมกูฮิวให้มึงได้ไหม
ทิ้งได้พี่แต่ไม่รู้ทิ้งยังไงนะ
เฮ้ยโอ้
เอาในทิ้งแล้วเนี่ย
ไหนกัน
เข้าใจเข้าใจมั้ง
ไหนกัน
เฮ้ย
ไอ้น็อต
อร่อยจริงว่ะ
ไอ้ไอ้สัสเมื่อกี้กูตกใจจริงนะไอ้เหี้ยอยู่ดีไม่ก็โผล่มา
ทำข้าวไว้
มีไม่มีไอ้เหี้ย
ว้า
ยาว
ไอ้
รอ
อ่อน
น็อตกระจอกจริงไอ้น็อตกระจอกจริง
ไหม
อืมผมเข้าได้รอละ
กูรอนี่ยืนแอคเลย
เฮ้ยแอคเลยเหี้ย
รอบนี้รอดเว้ย
โกโจไปไหนอะ
อาซาเซลอ่ะ
ผีแม่งโคตรกา
กดกดกดจอตาย
ไอ้เหี้ย พี่โตซาโตรุแม่งกำลังฮิวอยู่
เออพี่โตซาโตรุ
ชิมละโอ้โห
เลย
ก็ตายเหี้ย
เนื้อโกโจนี่มันอร่อยจริงฮะ
ไอ้สัตว์เอ้ยไม่
เลย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูอยากหาย
มันมันจ้องเล่นแต่กูไอ้เนี่ย
พี่โตพี่โตซาโตรุ
เฮ้ย
วิ่งวิ่งเร็วขึ้นแล้วออกมานี่ไอ้สัตว์ อ้าว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพวกแบบนี้
วงวงวง อยู่เลย
เฮ้ย บุ้ม
ไอ้เหี้ย
บุ้ม
อ้าพี่
บุ้ม บุ้ม
เอาไอ้เหี้ยหมู
บุ้ม เฮ้ยเออกูเปลี่ยน target เลยกูเปลี่ยน target เลย
เคยตามเมื่อกี้ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ไอ้พวกไอ้สัตว์มาแม่มึง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มึงจะมึงไม่อยากเล่นตากล้องดิเดี๋ยวตากล้องไม่ได้เล่นนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอย่างน่ากลัวเลยสัตว์
มึงอย่าเล่นตากล้องดิมึงอย่า
เฮ้ย เฮ้ยกรีดเลยกรีด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพาตามผมมา
เห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ตาม
ไม่ไอ้พวกอย่าไอ้พวก
เออ เออนี่งำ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 อืม
ต้องตามตากล้องเหรอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่เล่นข้าตากล้องโคตรเหี้ยเลย่
เฮียโง่ เฮียโง
ไม่เล่นข้าตากล้อง
เฮียโง่
ไอ้
มึงอะไรหิวอะไรหิวสู้เหรออืม อืม
ไอ้เหี้ยหมูไปเลยเอ้ยกูตายเลยตากล้องตายห่าเลย
อืม
ไอ้เหี้ยทำไงได้กูจากกับกูพอดี
ฮัลโหลปู
ไอ้เหี้ย
เชี่ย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 โอ้ บุ้ม บุ้ม
ไอ้เหี้ยติด
บุ้มอยู่ไหนบุ้ม บุ้ม
อ่ะ
ยำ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 
โอ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ยเจอตบพิโตแล้วทะลุ
บุ้มอ่าฉันอยู่ชั้นล่างใช่ไหมกูลงไปหาเลย
โอ้ยเหี้ยเลยมองไม่เห็นอะ
อ่ากูเจอพี่อ่ากูเจอโกโจตัวจริง
โดนโดนโดนจริง
โกโจตัวจริง
ภาคสอง
อ่า อ๋อพี่โตซาโตรุไง เรียบร้อยไอ้เหี้ยโดนแน่ไอ้เหี้ยโดนโดนโดนแน่
ไอ้เหี้ยเลยไม่ได้โคตรน้อยเลยแต่กูเข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วใช่ไหม
อะไรนะปลาลงบ่อ
แม่งเอ้
ด้วยเหรอ
ย
เฮ้ยแล้วมันอะไรนะกูวะ
อืม
ได้
เออ
เออ
เอ
เ
อ
จะตายแล้วไม
ออ
งำ
้
เออเหี้ยคนเหี้ย
งำ เฮ้ ย
คนเหี้ยไอ้นี่มึงไปเอาหัวหน้า
ไอ้เอาพวกเรา
นั่น
ดิมึงไป
มันโดน
คือใคร
เอาหัวหน้าดิสัส
เลย
นั่นคือใคร
ไอ้เหี้ย
นั่นคือใครเอาตายแล้ว อืม จะจุกเหรอ อ้าวเอาไม่ยอมปิดประตูงี้ก็เสร็จกูดิ
ไอ้เหี้ย
อายาอยา
ไอ้มาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่ยอมปิดประตูงี้ก็เสร็จกูดิไอ้เหี้ย
อยา
งำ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 มากู mission complete แล้ว
ไอ้เหี้ยคนเหี้ยเนี่ย คนเหี้ย
กู mission complete แล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นมึงกูตายหมดเลยเหี้ย
ตัวเหี้ย
โอ้โหได้ในเหี้ยเลย
เนี่ยไม่ ไม่มีตัวมา
ไอ้กูทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
เหรอ
ต้องกด spacebar ในการหนี
เฮ้ยนี่ไงไอ้เหี้ยผม
โอ้โหเปิดประ
มองเห็น
มึงมีกี่ตัวแล้วไอ้แบงค์มึงต้องโอนมาให้กู
เปิดประตูโคตร เปิดประตู
แบบนี้แบบสว่างปะ
โคตร ไม่สว่างดิ
ก็มี
ไอ้วันนั้นไปดิ
เฮ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วยโหลดไปด้วย
ผมเห็นสว่างอ่ะเพราะผมไอ้อัปเกรดตามมา
เออเออเออว่ะเออผมก็สว่างนิดนึง
โอเค
ตกทาง
น้องพอดิเฮีย
ทำไมคุณต้องเป็น
ใครมันตายอีกวะ
เอาโกโจตาย
เอาโกโจตัวจริงตายเออ
ไอ้เหี้ยผีโคตรอยู่ใกล้เราเลย
เอ้ยทำไง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูเต้นกูเต้น
ตาย เออกูตายเจ็บเลย
ไม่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 
กูเต้น
โอ้ย
กลางอาณาเขต หาประตูให้เจอ
เอาเอาเอาประตูที่ถูกเอาเอา
เต้นกูเต้น
โอ้ยเหี้ยโดนโดเมนโดนโดเมน
เอาเยี่ยมหายแล้ว บันโดเมน
โดนโดเมน
ที่ว่าแล้ว
อ่าก่อน รออะไรเนี่ย
แล้ว
รอดอย่างยาก
แล้วโอ้ย ไอ้เหี้ยนะครับโดเมน
ที่ไหนกันวะ
โคตรเหี้ยเลย่เฮ้ย
ใช
เออกูเต้นกูเต้น
ก็เดินก็เต้นเหงื่อ
อ่ะ
เรียกกูไงมูเหี้ย
เหี้ย
โอ้โห มึงวาร์ปได้ด้วย
เออ warp ได้เดี๋ยวโคตร
อ๋อฮะ
เออแม่ง warp ไปเหี้ย โดเมน
เออกูรู้แล้วแต่กูลืม
เอ้ยเอ้ย
บู
เสียงเสียงตกใจอะไรกัน เอาเต้นเล
จ้า
ย
ไอ้เหี้ย
โดนแล้วไงเอ้ยโดนอะไรมาคนหัว
เออใครโดน mark อ่ะ
ไอ้เหี้ย
กูโดน
ไอ้เหี้ย
โดนเด็ดมาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มัน warp
โอ้ยหัวใจ
เออ
ได้ปะมัน warp ได้
จะวาย
ตัว last man standing
หัวใจจะวายไอ้เหี้ย
โดน
เอาพวกคนสุดท้ายด้วย
โดนเลย
เฮ้ยมันมาจากไหนอะผมไม่เห็นเลยอะอยู่ดีๆก็โผล่มา
เก่ง
สรุปแล้วก็ใช้แล้วคนคือใคร
ไม่ได้
มา มาเร็วมาเร็ว
มาเลย
เฮ้ย
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เหี้ย
อ๋อคุณฟุกผมตายตรงนั้นนะผมบอกไว้ก่อนทางตัน
ไอ้อะ ปีศาจตัวฟ้ากูอะไรจะตายกันเลย
มามันมามันมามันมา
ไอ้นี่เหมือนไปมาเนวดาวอะไรเนี่ย
ทางตันนะพี่
ไอ้นักเวฟ
โคตรนัวเลย
นั่นแหละ ทางนั้นแหละพี่วิ่งเข้าไป
ไอ้สบุม มันคงไม่รู้ใช่ไหมเจ็ดวิเจ็ดวิยื้อไว้
อ้าว แม่งรู้ดี
สิบเจ็ดวิมึงชิบหายแล้วเต้นเต้น
ทางการสุภแสนวิทา
ไอ้เหี้ย
เต้นเลยเต้นเลยเต้นอุ้ย
แต่เลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาโดเมน
โดเมนเอ็น
ไอ้เหี้ย
อ่า
โดนไอ้ไอ้ห้าสี่แล้ว
สามวิสี่วิสาม
จีด
ไอ้เหี้ย
โอ้โหสิบวิ
อ ไอ้ยังมีสองพันนะส่งกูด้วย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กูเบื่อว่ะไอ้เหี้ย
หมีไม่ยังโกงอ่ะ
อืมคนเก่ง
ไม่ขออะไรมากเลย
คนเก่งชัวร์
โอ้ยเหี้ยเล่นตัวเหี้ยนี่ได้แบบ
โอ้ตีอย่างแรงตัวเนี้ยเจ็ดสิบห้าตัวตีตีละเจ็ดสิบห้า
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยแล้วปล่อยลูกน้องได้ด้วยนะตัวเหี้ยเนี่ย
เหี้ยไอ้บูม โอ้
เก็บแหวนเก็บไว้
โหดูแมพดี
เหี้ยนรกชัด
ไอ้นี่มันแบบแรกที่กูกูเล่นใครอะ
อ้าอ้าไอ้เหี้ยบูม
ไอ้ไอ้เหี้ยปูไปโดดมากลางวงเลย
เราจะตายกันหมดเราจะตายกันหมด
เฮ้ย
มามาอย่างนี้มาอย่างนี้ไอ้เหี้ยมาเนี่ย
ลองทูเปอร์
อะไรอะไรอะไร
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบูบูอยู่อย่างนี้ไม่ตามตามไปกลับไปกลับไปกลับไป
ไอ้เจ้ามันรู้ดิเหี้ยมันบอกเงี้ย
ไม่แต่ไม่รู้ทำไม
บอล
ไอ้เหี้ยบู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 
ไอ้พวกไอ้พวกไอ้เหี้ยแม่ไอ้เหี้ย
ตาย
อ้าตากล้องอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยโอ้โห
เฮ้ย ตากล้องตาย
นี่มันกับตัวนี้หรือเปล่า
ตากล้องตายครับเปิดมาตากล้องโดนอีกแล้วจ้า
มึงรอดเหรอ
รอดีแต่เจ็บยิบหายเรื่อยๆยิบห้าไอ้เหี้ย
ออก ซึ่งมวย
มันวิ่งเร็วจังวะเฮ้ย
แม่งไล่ไอ้บูแม่งไล่ดำอยู่วะไม่
โอ้โหสัตว์
แล้วแล้ว ตัวสั่นละ
วู้ฮู
ไอ้เหี้ยดู
้
เกาวีเวเกาวีเว
มันวิ่งดีเหี้ยตัวกูไม่อยากช้าเลย
เว
อ่ะกูไม่เอาก็ได้ไอ้เหี้ย
วู้ฮู้ วิ่งหาเลยวิ่งหาเลย เอ้ย
เออบอกแล้วไอ้เหี้ยฆ่าได้ไป
ชิว
โอ้กูรอด
กี่ตัวแน่เลย
ชิวชิว
เสือก
รอโคตรเจอเลยไอ้เหี้ยพัดตาย
แล้วคนข้าเสือกเป็นตากล้องเลยเฮ้ย ตากล้องแก